ยังโสดยังว่างอยู่บ่
โสด
อืม
ว่าด้นนะบ่ได้มาก็ยังโสดคือเก่าเนาะ
แม่น
ยังเปิดใจให้หนุ่มโสดจับจองอยู่เนาะ
แม่น
อืม
เออผู้ใดโสดจีบได้เนาะน้องเบลเนาะ
แม่น
รับแต่คนโสดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ผัวเขาบ่ได้หักบ่เนาะ
บ่
เอาแต่คนโสดเนาะ
แม่น
อันผัวปะอันเมียเมียปะผัวได้ซะเอาได้บ่เนาะ
เอ้า
เอาได้เนาะพอห่างมันยังก็เอาได้เพิ่นว่า
อืม พ่อห้างพ่อหมายได้เบิดว่ะ
ขอแต่จะเป็นอยู่กับเมียมีเมียแล้วบ่เอาเพิ่นน่ะ
ไผมีเมียแล้วบ่รับเพิ่นว่ารับแต่คนโสดเท่านั้น
คือบ่
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ออกมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องเบลสาวตะโอยคือเก่าหากฮอดเทือนน้องพี่น้องเอ้ยบรรยากาศที่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเฮาว่า มากับบ่าวผู้ไทยเพิ่นกำลังเกี่ยมสิ่งเกี่ยมของเพิ่นอยู่อยู่หั่นแล้วเราสิขึ้นถามข่าวถามข่าวน้องอยู่ทั้งเฮือนทั้งศาลพุ่นแหละ
มา
นะไหวแท้เนาะบ่าวผู้ไทยเนาะ
มาได้มาได้บ่ทันค่อยได้
ก็ขึ้นเฮือนผู้สาวแล้วก่อนหมู่รถเจ้าเนาะ
บ่ทันค่อยได้คันว่าคันว่าลาบเอาเรื่องแกงบ่ทันค่อยกินเบิดก่อนแล้วเจ้าขึ้นช้าพุ่นแหล้ว
ไปขึ้นนำอยู่บ่หรือสิขึ้นผู้เดียวบ่
โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาค่อยกินเบิดได้
เออ
ลาบลาบแกงแกงนี่
อ้าวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าน้องเบลเพิ่นจักอยู่กับไผบัดนี้หรือว่าจั่งใดเฮามากับบ่าวผู้ไทยโอ้บรรยากาศฝนตกไปเช้านี่พี่น้องเอ้ย
อ่าตัวพี่น้องงามไปลอยอยู่เนาะพี่น้องเนาะงามคือเก่าเนาะน้องเนาะ
ขี้ไล่คือเก่า
สบายดีนี่เนาะ
สวัสดี
เออ
สินนั่นน่ะสินนั่นบ่สินเผาตะโอยบ่หรือสินชุมหนองสือนี่
ซื้อเอา
ซื้อเอา
แม่น
เออ
งามเนาะงามคือน้องเลยเนาะ
งามคือคนใส่บ่
แม่น
บ่
งามคือคนใส่เลยพี่น้อง
น้องซื้อเท่าใดสินน่ะน้องเบลจักแสนอันนี้นะ
เอื้อย เอื้อยซื้อให้
เออเอื้อยซื้อให้
อืม
ยังคล้ายๆแบบสินจกคือกันเนาะว่าได้เนาะ
แม่น
เขาเจ้าตำบางเทื่อก็เขาผลิตเอาสงสัยอันสินซื้อ
อยู่เฮือนติบัดนี้นะบ่ได้บ่ได้ไปไสติ
แม่น
อืม
กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงน่ะ
ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
อืม มีอาหารบ่มื้อนี้
บ่มี
อืม
บ่มีอาหารซ้ำอืมพี่น้องน้องเพิ่นยังบ่ทันกินข้าว
เฮ็ด เฮ็ดแนวใดสำหรับไทยซื้อหยังมากินเรา
โอ้ยมาม่ามีต้มมาม่าเนาะคือสิคักอยู่เนาะ
อืมบรรยากาศสดน้ำมันร้อน
บรรยากาศหนาวๆนี่สดน้ำร้อนอุ่นๆพี่น้องกินบ่ต้มหมี่
มีหยังก็กินได้เบิด
ยังกินได้เบิดห้วยกินได้เบิดแท้บ่
น้องอยู่เรือนกับไผน้องเบล
ผู้เดียว
ผู้เดียวเอออันนั้นได้เสร็จแม่น้องกับอันนั้นไปไสล่ะเขาไป
อืม
ยังบ่ได้เมือแต่สวน
สวนบ่
เอ่อ
อืมยังบ่ได้กลับแต่สวน
ออกสวนเนาะ
เขาเฮ็ดหยังอยู่สวน
เสียหญ้า
เออเสียหญ้า
เสียหญ้ามัน
แม่น
ยังเสียอยู่บ่หญ้ามันน่ะ
เสีย
คือบ่กลนอันนี้พอแห้งเลย
ปลูกใหม่บ่หรือว่า
ปลูกใหม่
อ๋อ ตัวเก่าครับกดหมดแล้ว
แม่น
อืมได้หลายอยู่บ่กดมันเงิน
บ่รู้
ได้จักล้านเงินกดมันปีนี้
บ่ได้กนมันนำเขา
เอ
เออ
อ
น้องอยู่สวรรค์ตอนนั้นเนาะ
แม่น
น้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแล้วก็
ตอนนี้มายังมาทันแต่หูดเขาให้บ่
แม่น
อืมเป็นจั่งใด
เข้าให้ก็เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเพิ่นก็มาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีแต่มาอยู่เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่อีกช่วยแม่เนาะ
แม่น
อืมเป็นจั่งใดสถานะหัวจอกหัวใจนะยังโสดยังว่างอยู่บ่
โสด
อืม
ว่าโดนนะบ่ได้มาก็ยังโสดคือเก่าเนาะ
แม่น
ยังเปิดใจให้หนุ่มโสดจับจองอยู่เนาะ
แม่น
อืม
เออ
ทีมงานจองก็ได้ติ
บ่รู้ <laughs>
<laughs> แสดงว่าน้องเพิ่นบ่เปิดให้ทีมงานเลยพี่น้องเว้ยเพราะว่าเพิ่นว่าบ่ฮู้
ทีมงานมีมีหน้าที่มาถ่ายซื่อๆมาถ่ายทำซื่อๆพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นว่า มีแต่เปิดให้ เอฟ ซี เพิ่นว่า
ผู้ใดโสดจีบได้เนาะน้องเบลเนาะ
แม่น
รับแต่คนโสดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ผัวเขาบ่ได้ฮักบ่เนาะ
บ่
เอาแต่คนโสดเนาะ
แม่น
อันผัวปะอันเมียเมียปะผัวได้ซะเอาได้บ่นะ
เอ้า
เอาได้เนาะพอห้างมันยังก็เอาได้เพิ่นว่า
อืม พ่อห้างพ่อหมายได้เบิดว่ะ
ขอแต่จะเป็นอยู่กับเมียมีเมียแล้วบ่เอาเพิ่นว่า
ไผมีเมียแล้วบ่รับเพิ่นว่ารับแต่คนโสดเท่านั้น
คือเบาไก่นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เปิดรับแล้วปิดให้
<laughs> คนมีเมียเพิ่นบ่รับเด้
เออพี่น้องเพิ่นเปิดรับแต่คนโสด
ได้ ได้จักสอบปีนี้เขาให้
บ่รู้
ได้ฮอดบ่ซาวสอบ
โอ๊ย บ่ฮอด
บ่ฮอด
สิบสอบสิฮอดหรือบ่เนาะ
บ่ ห้าประมาณห้าหั้นแหละ
อืม
ห้าสอบ
อืม
ห้าสอบพี่น้องเอ้ยเขาให้สิได้จักมื้อบัดนี้กินเนาะได้บ่อาทิตย์หนึ่ง
ห้าสอบ
ห้าสอบเฉพาะของน้องอยู่เรือนบ่หรือว่าห้าสอบรวมกันเบิด
อยู่เรือน
อืม
ห้าสอบมันเขาปลูกได้เท่าไหร่หกสอบไปปลูกตอนไปปลูก
บ่
ตอนไปนำให้น่ะไปปลูกนั่นหลายบ่
บ่ฮอดสอบหนึ่ง
บ่
โอ้
ยันว่าปลูกไปปลูกหกสอบได้มาพูดมาได้ห้าสอบให้กำไรงามเลย
<laughs> กำไรทบครึ่งแบบนั้นพอดีหาเฮ็ดแนวใหม่พี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
เพราะว่าข้าวมันบ่งามแน่เนาะเอาเฮ็ดเนาะ
แม่น
อืม
เฮ็ดไร่นี่บ้ามันบ่อยากปานใดพี่น้องเอ้ยครับแต่ว่าคือว่าแต่บ่มีนาเฮ็ดเนาะคันซุมน้องมีนาเฮ็ดนานี่สิดีกว่าเฮ็ด
แม่น
แบบมันบ่มีทางเลือกนะลักษณะมันเนาะแบบคันบ่เฮ็ดบัดบ่มีกินอีหลี
ไร่ แม่นพี่น้องเอ้ย
จะเป็นได้อ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็เอาชีวิตรอดไปมื้อต่อมื้อคือกันเนาะ
แม่
คันบ่ได้คันว่าข้าวกุ้มกินนี่มันหักมีแล้วนะเงินค้ำหรือว่าอันอื่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ข้าวบ่กุ้มกินได้เงินมามีแต่ซื้อข้าวซื้อข้าวตลอดนี่ยาก
น้องมาแต่เฮ็ดเวียกนี่ <coughs> อาหารหลักๆแต่ละมื้อกินหยังเนาะมาแต่เฮ็ดเวียกมากินข้าวอยู่ในบ้านนี่
ก็เฮ็ดหน่อไม้ เก็บผักหั้นแหละ
เก็บผักหน่อไม้
แม่น
อืมต่างกันบ่ตอนอยู่สวรรค์ต่างกันบ่
ต่าง
ต่างกันอาหารแซ่บๆก็ได้กินเนาะ
ตอนอยู่ในเมืองน่ะกินหยังกินซี้นกินปลาบ่
แม่น
อืม
บาดมาบ้านตัวเองบ้านนอกนี่แม่นกินหน่อไม้กับผัก
แม่น
<laughs> อาหารตัวใดแซ่บเอ้าซั่นอยู่ในเมืองกับบ้านนอกเรา
อยู่บ้านนอก
อยู่บ้านนอก
อยู่บ้านนอกแซ่บ
แม่น
อืม
อืมเพราะว่าเคยอยู่บัดนี้เนาะน้องเนาะ
เราเคยอยู่เคยกินแหละเนาะแม่นๆนะพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า เขาเจ้าเคยอยู่แบบบ้านนอกนี่เขาไปอยู่ในเมืองก็เขาบ่คักอีกได้
อืม
อืม
บ่ลึงเคยเนาะเราเคยเกิดอยู่นอกอยู่นาแล้วก็
แม่น
ใช้ชีวิตแบบติดธรรมชาติก็แฮ่งสบายไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อ่าสมมุติว่าไปได้ลูกได้ผัวอยู่ในเมืองได้ซะไม่ได้สิได้แซ่บบ่บัดนี้อาหารจะเป็นได้กินเนาะ
แม่น
กินไปหักสิลึงไปเนาะ
มันสิเรื่องก็ห้วยแซ่บเองเนี่ย
ส่วนหลายคันซุมน้องเอาผัวนี่ส่วนหลายนี่ไปอยู่นำผัวเลยเนาะน้องเบลเนาะ
แม่น
อืมต้องได้แต่งเมื่ออย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้มีคนคุยอยู่บ่น้อง
บ่มี
อยู่ในแชตในโทรศัพท์บ่มีบ่
บ่
ย้านว่ามีเซตสีชมพูซั้นดอก
บ่
เอฟ ซี ได้บ่ได้มีบ่
เอฟ ซี
มีอยู่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะเพิ่นบ่ได้ทักหาแสดงว่า
บ่เห็นเลย อ๋อบ่มีเนาะ เอฟ ซี ลมบ่มี
บ่มี
บ่าวลาวบ่าวไทยก็บ่มี
แม่น
แสดงว่ายังโสด
แม่น
ผู้ใดมาทันตอนนี้ถือว่ากำไรงามเนาะ
แม่น
มีสิทธิ์ไปเข้าลาว
มีสิทธิ์แต่เข้าดาวติน้องเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เดือนนี้ก็ใกล้
อีกประมาณ
เอ๊ะ
สามสี่ มื้อ
อืมบ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำพี่น้องเอ้ยบ่ฮอดสัปดาห์ซ้ำก็
บ่เคยเข้าดาว
บ่เคยเข้าดาว
บ่เคย
แม่น
อืมเข้าดาวถ้าผู้ใดมีคู่มีคิงก็คือสิม่วนนะพี่น้องเอ้ย
บ่อิน
บ่อินปานนั้น
บ่อินปานใด
แม่น
เพราะคนบ่มีคู่เนาะ
แม่น
อ่าปกติแต่ละปีเฮ็ดแนวใดน้องเบลค่ำมาแล้วก็นอนบ่มื้อเข้า
คันมีเด้
นอน
ดาวหยัง
นอนเลย
แม่น
อืมย้านว่าไปหลิ้นไปเที่ยวซั้นดอก
บ่เคย
บ่เคยอืมจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย
คัน คันมีคู่ได้ซะอยากเข้าอยู่บ่ดาว
บ่
บ่อยากเข้าบ่อยากบ่อยากชวนเข้าดาวอีกเนาะ
แม่น
เพราะมันสูงเนาะเข้าดาวเนาะดาวมันอยู่เทิงฟ้าเข้าบ่ถึงเนาะ
แม่น
ขึ้นไปอยากฮอดพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อืม
เข้าดาวเข้าดาวพี่น้อง
จักไผพาอันนี้เนาะ
อืม
เป็นความแบบผิดกันซื่อๆเนาะบ่ใช่คือแบบ
แม่น
เปลี่ยนปีเก่าเป็นปีใหม่ในมื้อนั้นแหละ
ยัง ยังพากันฉลองกันตลอดเนาะบางคนก็เนาะครับเป็นวันแบบสำคัญอีกเขาเฮ็ดโอ้พี่น้องเอ้ยจักแบบใด
วันเปลี่ยนอิหยังเขาเอิ้นเปลี่ยนปีเนาะ
เปลี่ยนปีใหม่
น้องเบลก็สิเป็นคนใหม่แล้วบัดนี้ ไปนำปีเก่าเบิดแล้ว
ได้ยังกินแลง
บ่รู้
ยังบ่ฮู้ครับถ้าแม่กลับมาแต่สวน
แม่น
บางทีก็เขาหาผักหาหญ้ามาเนาะ
แม่น
แม่นบ่อืมหน่อไม้ยังมีบ่หน่อไม้ยามนี้
ยังมีอยู่
ยังมีเฮ็ดหยังกินแต่ละมื้อ
กะ <laughs> แกงหน่อไม้หั้นแหละ
แกงหน่อไม้
แกงตลอด
ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้กลับไปกลับมาอยู่พี่น้องเอ้ยก็แซ่บแซ่บบ่น้องเบลกินตลอดนะ
แม่น ก็แซ่บอยู่
พอกินเนาะ
แม่น
ดีก็บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยถือว่าอาหารก็ส่วนน้อยคันยามเป็นบุญเป็นหยังจั่งได้กินซี้นแม่นบ่หรือว่ายามเฮ็ดเวียกกลมันนี่ได้กินอยู่ซี้นเพิ่นว่าแต่ว่าคันมื้อปกตินี่กินแต่ผักกับหน่อไม้เนาะบ่ได้เนาะ
แม่
เออ
น้องยังอยู่เรือนนี่อยู่กับแม่สองคนคือเก่าบ่
แม่น
อืมน้องชายบ่ได้มาเยี่ยมบ่น้องชายน้อง
บ่
น้องชาย
อืม
โดนแล้วบ่ได้มา
หรืออ้าย อ้ายหรือน้องชายน้องชายบ่
น้องชาย
โอ้เอาเมียแล้วบ่น้องชายน้องน่ะ
เอาแล้ว
อืมเราบ่ได้มามาเยี่ยมมายามบ่ได้มาลิ้นมาลิ้นอยู่ติเรือนขึ้นอยู่บ่เราขึ้นอยู่บ่เรือน
ขึ้น
เออแล้วก็เราก็ปากเว้าอยู่ติเนาะนำแม่เนาะ
แม่น
อืมย้านว่าเครียดเว้ย
เครียดแล้วแม่บ่ได้เฮ็ดหยังสิไปเครียดให้แม่บ่ได้นะ
แม่นบ่
แสดงว่าเลากลับมาถามข่าวถามข่าวอยู่เนาะเคยบ่เราเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินน่ะบางเทื่อ
เคย
เคยอยู่เนาะอืม
อืม แสดงว่าน้องนอนกับแม่สองคน
แม่น
บ่มีบ่ผู้หมู่มานอนนำอยู่นี่
มี
อืม
มีอยู่
ไผมานอนนำ
ลูกน้าบ่าวข้อย
อ๋อเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
เออน้องไผน้องสาวกะติ
น้องสัก สักกะติ
อืม
ไผนอนอยู่นี่นะ
ข้อย
น้องนอน
แม่น
อยู่ผ้าห่มผ้าห่มนี่แหละ
แม่นทางนั้นข้อย
อ้าวแม่น้องนอนไส
อืม
อยู่นี่
แม่น้องนอนนี่
แม่น
นอนอยู่นอกนี่
เออ
แม่น
นอนกับไผอยู่นอกนี่
กับน้อง
อ้าวน้องนอนผู้เดียวในอยู่ไหนน่ะ
เออ
แม่น
เออ
ปกติน้องบ่ได้อยู่เรือน ไปช่วยเฮ็ดเวียกเขาตลอด
เออ
อื
สม
ม
สมมุติว่าอันนั้นเด้ซะเนาะสมมุติว่ากลางคืนแบบผู้บ่าวมีผู้บ่าวมาหลิ้นสมมุติว่านี่ขึ้นหลบอยู่ในนี้เลยบ่
บ่
หลบอยู่ตาราง
แม่น
อ๋อแสดงว่าขึ้นเรือนบ่ได้หรือว่าได้
เป็นบางเรือนเนาะ
ขึ้นได้อยู่
ขึ้นได้
คันเรือน
แม่น
คันเรือนมีห้องมีหยังนี่ได้เนาะไปยืน
อืม
อันนี้เรือนผัดขึ้นมาเวียก็เกรงใจแม่เด้เกรงใจแม่เพิ่นนอนแล้วก็แบบ
แม่นๆเพราะว่ามันบ่มีห้องเนาะ
บ่มีห้องนอน
มันมีห้องแล้วก็ยาก
น้องบ่อยากได้บ่เสียนห้องคันห้อง
ก็อยากได้อยู่
อยากได้ขันห้องอยู่เนาะ
แม่น
มันจะง่ายสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเป็นห้องผู้สาวต่างหาก
นี่มันบ่มีห้องเลยพี่น้องเป็นลวงเลยเนาะ
เอาแต่ผ้าห่มโอ้เอาแต่แพรมากางมันคือเราเห็นนี่แหละ
มาจากลมผู้บ่าวก็ห้อยยากนะเกรงใจแม่แหน่หน่อยนึงเนาะ
แม่น
อืม แต่สำหรับคนอื่นนี่ เขาเขาลบอยู่ในห้องเนาะผู้บ่าวเนาะเขามีห้องแม่นบ่
แม่น แม่น
คือน้องนี่ไปใช่เนาะลมอยู่ตารางบ่
แม่น
ลม YouTube นะ
อยู่ตูบบ่ อืม เป็นมา
ไผ เออ
อืมบ้านชวน เออ
ผู้นี้บ่มานอนนำน้องนะ
แม่น
อืม
ตะและจู
อยู่อ่าน
จูอ่าน ไปใส่ เบิ้นปะปะรัว
เอาปรวดละอายนะ
เออ
กินงาเออช่วงนี้มันเทศกาลเนาะพี่น้องเอ้ย
กินงะบ่มีผู้บ่าว
ว่าคือว่าบ่มีผู้บ่าวผู้บ่าวบ่ได้อึดนะ
<laughs> สิไปไสต่อ บ่ สิไปไส อาบน้ำ หลานของซาเบลพี่น้อยเพิ่นมา
ได้ยังเข้าโรงเรียนบ่ล่ะ เข้าบ่บ่ได้เข้า
บ่ แม่น
อืม แสดงว่ามีแต่ไผ สาวนานบ่เข้าน้องนานบ่เข้า
แม่น
เพิ่นไปไสแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เมือบ้าน
โอ้ ด้นได้จั่งได้มาบัดนี้เนาะ
มอได้แล้วเราเรียน
มสาม
อืม
แล้วเมื่ออยู่บ้านเลยบ่
บ่รู้
ยันเมื่อช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่จะได้ว่าจั่งใด
ยันแม่นอยู่ ทางครอบครัวเพิ่นก็ น้องสาวนานก็บ่มีหยังเลย เพิ่นก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากหั้นแหละ แต่ว่าพยายามเรียนอยากเรียนให้จบซื่อบ่จักก็เบิ่ง
อืม เรียนให้จบม สี่
ยันว่าเบิ่งเบิ่งลักษณะ ยากในเรียนก็บ่มีเงินบ่มีคำก็ยากเนาะน้องเนาะ
อืม
แม่น
คือน้องก็เรียนบ่ได้จบที่น้องเรียนมใด
ออกมสอง
แต่มสอง
แม่น
เป็นหยังจังออก
บ่มีเงิน
เอ่อใช้เงินอยู่ติเรียน
ก็ใช้เงินแหละ
อืม
เออนะซื้ออยู่ซื้อกินเด้ว่าไทย
แม่น ก็เลยตัดสินใจออกเนาะมาอยู่นำแม่
แม่น
ไปเฮ็ดเวียกก็กลับมาเลยเนาะ
แม่น
บ่คิดอยากไปบ่
บางเทื่อก็ไป
อืม
อืมถ้าเบิ่งตามสภาพเนาะ
แม่น
บางเทื่อก็สิไปต่ออีก
บัดแล้วเวียกแล้วงานเบิดบางเทื่อไปแม่นแหละอยู่บ้านเราก็ส่ำนี่แหละ
แม่น
บ้านเราก็ส่ำบ้านเราคือเขาว่า
แม่น
พอมีแต่หากินเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับอยู่เมืองใหญ่ยังว่าพอได้หาเฮ็ดเวียกหาเงินพอได้บางเทื่อซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะคือแต่ละเทื่อที่น้องไปพี่น้องเอ้ย
ข้าวอยู่ในเรือนน้องนี่ยังพอกินอยู่บ่ตอนนี้น้อง
บ่พอ
บ่พอกินแล้ว
แม่น
อืมข้าวคือว่าได้ห้าหกสอบเนาะข้าวเปลือกมันก็บ่อยากกุ้มแน่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเปลือกเขาให้มันบ่ได้ส่วนหลายมันอยากเป็นข้าวรีดบ่เคิด
แม่เขารีบ
ข้าวบ่มีในนะพี่น้องเอ้ยคันเป็นข้าวหน้าเฮานี่โอ้อยากตึงคูเม็ดเลยเพื่อเขาจะเอามาตำอีกก็มันมุนนี่เนาะ
แม่
แม่น
อืม
บัดอันอยู่ในเรือนน้องนี่ซะแบบตัวใดมันมันขาดเคินแรงบ่น้องแบบว่าถ้าว่ามี เอฟ ซี หรือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นๆๆ
ที่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นอยากช่วยมีหยังบ่น้องอยากได้แบบว่าอยากให้เพิ่นช่วย
ข้าวหั้นแหละ
อยากได้ข้าว
แม่น
อืมมีแต่ข้าวบ่
หลายอย่าง
อืมมีหยังหลายๆอย่าง
ก็ชุดผ้าห่มนี่แหละ
ผ้าห่ม
อืม
แม่น
โอ้อากาศหนาวเนาะ
แม่น
อยากได้ผ้าห่มอากาศหนาวอยากมีคนกอดก็บ่มีคนกอดเนาะ
อยากได้
แม่น
ก็เลยเปลี่ยนเอาผ้าห่ม
ก็เลยเอา เอาผ้าห่มซะว่ะ
เออน้องเพิ่นว่าอยากได้ข้าวกับผ้าห่มพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ขอฝากทาง เอฟ ซี นั่นล่ะผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใจบุญเนาะที่อยากช่วยก็สามารถทักหา
ช่วยช่วยเขาก็ได้เนาะหรือว่าช่วยผ้าห่มก็ได้พี่น้องเอ้ยอย่างใดอย่างหนึ่งคันว่าช่วยเบิดสองก็แฮ่งดี
ช่วย แม่นเอาตามเพิ่นอยากช่วยเนาะเพิ่นช่วยส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ
แม่น แม่น
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ายามช่วงนี้อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยนอนก็เพิ่นบ่มีผ้าห่มหนาๆเพิ่นว่าอยากได้ผ้าห่มหนาๆคันบ่ได้คนกอดก็เอาผ้าห่มหนาๆเอาเพิ่นว่าพอได้แทนกันทดแทนกันถือว่าไผอยากช่วยก็สามารถช่วยได้เด้อพี่น้องเอ้ยคือเราเว้านั่นแหละน้องก็ต้องการแต่สองสามอย่างเท่านั้นเพื่อว่ามีคนช่วยผู้ใหญ่ใจดีผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็สามารถช่วยได้ทีมงานเราสิเอาออกมาให้น้องถึงที่ถึงบ่อนพี่น้องเอ้ยเผลอๆให้บ่าวผู้ไทยตุ้มให้พร้อมอีกห่มให้พร้อม
ถ้ามีสิสิมาลองทดลองให้นะสิมาต้มมานอนวิธีใด
เออเนาะแนะนำบอกพี่น้องเอ้ยนะคลิปนี้ก็ปิดไปซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมาเบิ่งรับชมให้กำลังใจอยู่ดีมีแห่งเบิดทุกคนจะพอกับใหม่เทื่อหน้าเด้อ